สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอโรคกระเพาะอาหารค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองเป็นทางการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกวิศราแก้วบุญมาชื่อเล่นชื่อแก้ม ตอนนี้ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบสี่ โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาค่ะกราบเรียนคุณครูที่เคารพรัก คุณครูจินตนานามกระโทก และสวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากสาเหตุการเกิดโรคกระเพาะอาหารกันก่อนเลยนะคะด้วยสาเหตุหลักนะคะ หนึ่งเลย การติดเชื้อจากแบคทีเรีย สอง การใช้ยาที่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารนะคะ สาม เป็นพฤติกรรมการกินอาหารของแต่ละคนค่ะ ก็จะมีการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลา การรับประทานอาหารที่มีรสจัดมากจนเกินไป และก็การดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนมากนะคะ เช่น ชา กาแฟ สี่ ความเครียดและภาวะทางจิตใจ ความเครียดเรื้อรัง อาจทำให้เกิดการหลั่งของกรดนะคะที่มากจนเกินไป และไปทำลายเยื่อบุที่รักษากระเพาะอาหารได้นะคะ ห้า การสูบบุหรี่ สารเคมีในบุหรี่สามารถกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารได้ และลดความสามารถของเยื่อบุในการป้องกันตัวเอง หก การบาดเจ็บหรือภาวะที่ร่างกายผิดปกตินะคะ การบาดเจ็บหรือป่วยรุนแรงนะคะ เช่น การผ่าตัด การติดเชื้อ หรือการถูกไฟไหม้นะคะ อาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ เจ็ด การใช้สารเสพติดหรือสารเคมีบางชนิดนะคะ ก็คือ การใช้ยาบางประเภท เช่น ยากลุ่มสเตียรอยด์หรือการสัมผัสสารเคมีที่เป็นพิษนะคะ เช่น ยาฆ่าแมลง เพื่อนๆลองเช็คกันดูนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าข่ายในข้อไหนกันบ้างนะคะ อาการของโรคกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งอาจจะมีอาการที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ละตัวบุคคลนะคะ หนึ่งเลยนะคะ อาการปวดท้องค่ะ จะปวดบริเวณลิ้นปี่หรือใต้ชายโครงด้านซ้ายนะคะ มักปวดเป็นช่วงๆนะคะ โดยเฉพาะก่อนนอนหรือหลังรับประทานอาหารน่ะ สอง อาการแน่นท้องหรืออึดอัดท้อง รู้สึกอิ่มเร็วหรือแน่นท้องแม้กินอาหารไม่มาก ท้องอืดหรือมีลมในท้อง สาม อาการคลื่นไส้หรืออาเจียน บางครั้งมีอาการคลื่นไส้หลังรับประทานอาหาร อาจอาเจียนเป็นน้ำย่อย หรืออาหารที่เพิ่งกินไป สี่ อาการแสบร้อนกลางอก ห้า เบื่ออาหารรู้สึกไม่อยากกินอาหาร อาจเกิดการปวดท้องหรือแน่นท้องนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ แก้มก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย